กันหแึ่งแม่น้าทีสุดดีไงเลยครูกาตาบุญนาถตาบุญนาถเฉยบุญยินดีต้อนรับเข้ามาสวัสดีค่ะน้องใบบัวประธานชมรมค่ะน,น้องบัวนาประธานชมรมค่ะ สวเราคือคะกรรมการบริหารชมรมวเราคือคณะกรรมการบริหารชมรมทูบีนัวันชึงชนบ้านตยเกี่ยวอัาเภอบุญเถร์นัหวันเชฟุงรุ่นที่สี่เตะปางระดังเวอร์ชมรมของเราน้องนำพัฒน์ประนทารจนเกี่าวกับยิงกบุตระดึกกัญญาศิวธนาวรรณบดีมาแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้นแต่ปีสอ6พร้อสิจนถึงปัจจุบัน7ปีมุ่งมั่นต่อยอดและพร้อมแล้วี่จะเป็นต้นแบบระดับเง มีแผนปฏิบัติการสั่เดือสันหลักระยะสั้นหนึ่งปีระยะยาวสาปีโดยกนดกิจกรรมวัตถุประสงค์ป้มหมายเหลีเวนาประมาณและผู้รับผิดชอบชัดเจนและมีรถนักเสือดับเพรในยอดเพนในปีส5ารเจ็จำเนยงานยึดมั่นในแนวที่ของคการคือว่าเป็นหนึ่งในพุีเป็นหนึ่งในพุ้นญรปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด3 0 3คนประกอบด้วยสามัญ 101้อยหนคนสมงทบส5 0คนและจุนเนี่ยเ้าสิบคนขับเคลื่อนกันงาด้วยหลักวามก็ สมัยยี่ส <liter> <Ary> ิบคนผ่านการอบรมทุกคนายการทำงานเป็นห้าฝายได้แก่ฝ่ายจัดหาทุนฝ่ายกิจกรรมฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายระเบิดเงินทุนและฝ่ายประเมินผลไม่ต้องแยกงานตามบทบาทหน้าที่แล้วแบ่บข้อบังคับค่ะของชมรมมีการประชุมประจำเดือนเดือนละหนึ่งครั้งและมีวาระสองปีนาับวันมากค่ะ เปิดจ่ายใช้ S 2เ <st> รีนสาวมีบัญชีเงินฝากของรวมกับธนาคาราก็สอบพร้อจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่เป็นปัจจุบันมีเงินทุน188,249บาทโดยได้รับสนับสนุนจากจังหวัด38,800บาทและเมือง30,000บาทปัจจุบันมียอดเงินคุนเหลือ12,000บาทอง0ุนตำบล25,000บาท้องกบาท1 0 0 0 0บาท ชาวบ้านสมทบหนึ่งรบาทและจำหน่ายสินค้าจำนวน3,900บารอบาทจสัรงประมาณ60%สำหรับกิจกรรมสมาชิและ40%ร่วมกิจกรรมกับสำนักงานโครงการทุกีในเมว่วานส่งเสริมส่งเสริมเด็กนัาผู้ใหญ่โน้นก่อที่3กอกิจกรรมปี2 5 6 7มีแผนดำเนินงานกิกรมปี25ัจมีแผนดาเนินงานกิจกรรมยี่ส0 0กิจกรรม ก็ต่อสนองสาสติสการ์ดังนี้ยุศาสที่หน่งการรณรงค์ถุกดิจินและสร้างกระแสนิยที่ก่อต่อการท่องกันและรแกาไข่กา9ปิกราได้แก่1ช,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 ชูบีนวัตอฟอร์ไรซ์ชิงสอรัน2คูบปิตาคอนเซ็ปต3ชูบีนวัตแอรดอโคเดน4เออร์เเซ5 s o c อ a l งคม i a นไูบีฮีโร6ไบพเทนซ์7มิวสิกแอนด์สปอร์ตชาเ8ชูบีนวัแคมป์9สมารทเจนที่ดับยุศาสที่สอ คุคุกันนาจิตใจให้แก่เยาวชนการสร้างเสริมถูกพึงการงานจิตใจให้แก่เยาวชนในู้่นพัฒนาเพื่อนใจ ตมบที่สร้างสุด6อานดนสิีศิลปีสิลปะดนตรีบำบัดใจ7มายโฟม์คฝึกสติและสมาธิ8ไลนโค้ดโคชีวิตไปชีน9โพสิิกิงกิ่งพลังบวกสร้างสุด10สมาทฮาร์ดหัวใจอัจฉริยะและช่วยเหลือสมาร์ิพในโคงการแฝงติดยายกมือขึ้นแบบวงย้อนแต่ขัดบำบัดพื้นบูรณจะเกิสังคมอย่างมีคุณค่าและที่สำคัญที่สด้้าคือขาที่สามการ่าและพัฒนาสังหเพื่อป้องกันกอื เพื่อเข้ากันและแก้ไขปัญหายาเสติดเรือข่ายนะซื้อปักเวลาโราเว้นเพื่ายใจเย็นเวลาโราเว้นดำเนินงานผ่านกิจกรรมชุมชนด้วยดําเนินงานผ่ากิจกรรมชุมชน2ดังดำเนินงานผ่านกิจกรรมชุมชนบัตรนี้ด้วยนวัตกรรมผุดยมโมเดล สมาชิกดชมรมวายแดงหรือได้ชิซาแกนับรุ่นใโอเคไหมเชั่เนในเวิร์กเชื่อมโยงตือขายทั่วประเทศเอ็มเมนเอ์บริหารจัดการเนระบบระยะยืนจากจรกับชเชิบ้านเเอกชมรมาจัาาขยระดับเที่สและในจังหวัดชายภูมิ ความรู้สร้างแกนนำรุ่นใหม่ดนตรีบำบัดและมหากรรมรวมพลประจำปีและเป็นพิธีกรในการจัดตั้งชมรมใหม่้าชมรมได้แก่บ้านพักเครือบ้านถ่ายกล้องบ้านน้บ้านบ้านสุขภาพนาบ้านแม่ผักนาบ้านส่วนกลางในรัฐภูเขียวรุ่งเรืองสดส่งในภาคภูเขียวมีสังคมระมิถุนชนบ้านโลดถุนนบ้านนาคาโดยบูรณาการความร่วมมือจากภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนร่วมเป็นที่ปรึกษาสนับสนุนงบประมาณและกิจกรรมต่างๆ ชาเชนดังนี้1นึ่งดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ20ครั้งคิดเป็น100%่งร้ยเซ็นต์มาชิเข้าร่มกิจกรรครบหนึงร้อเปเซโดยมีความมุ่งัใจนระดับนี้มากมหกเนชุมรมโตโตขึ้นอย่าง2เนื่องสมาชิกเพิ่มขึ้น20.71%เซและพัฒนาแกนนํำรุ่นใหม่ที่สคนต่อปี4สมาชิกใช้วิธการสูงเื่ใจวัย่สแบ่งเป็นเด็กสร้างตินหกสิ0คนพัฒนาอีกยี คนแรกตัง้งบุษสา2 0คนโดยมีความพึงเพนพอใจในระดับดีมาก99นป0ร์เสมาชิกเข้าบำบัดโครงการแทย์ใหญ่ย,ยกูขึ้น5ยกติดตามดูแล4ครั้งต่อปีไม่กลับอิเสบซ้ำ100และได้รับโอกาสมาเป็นแกนนำของชมรมกลมกิจกรรมที่โดดเด่นเช่นนวัตกรรมทุกยิางบันดี ิเป็นหนึ่งในนอจิห้าคนคิเป็นหนึ่งร้อเปอร์เซ็นตแต่ประธานชมรมุ่นที่หเข้าศึกาต่อคณแพทยศาสตร์มศประธานุ่นที่2อคณะเ l g d t h ประนุนที่3เข้าศึกษาต่อคณะมามหาราชันเลยและอีกประธานชมรุ่นที่สได้รับรางวัลเที่ปึษาวารินระดับเขตและได้รับเหรียญทองในงานถินพ่อแรงอ่อนซอฟต์พาวเวอร์ ได้รางวัลดีเด่นระดับจังหวัดและเป็นตัวแทนประกวดระดับภาคได้แก่ชุมชนมน้ำสับกลางบ้นนบนานหุยสส่ยผักนามบ้านนามังและบริษัทเกี่วรุ่งเรืองขนส่งซ้ำพี่เลี้ยงชมรมได้รับรางวัลบุคคลทูบีนวันดีเด่นจังหวัดเชียงคูงได้แก่ขออรไมและคุณหมอณัฐพรรอพอสตุดย์ม มีการปรับแผนเป็นแบบการและปรับกิจกรรมตามความต้องการของสมาชิกทุกเดือนมีกิจกรรมเ ocial ี e ดียทีมีโร r ผ่านช่องทาง YouTube Facebook Tiktok i n s t r a มากกว่า2 0 0ครั้งต่อปีและมีผู้ติดตามมากกว่า0 0 0 0คนราารหม่กว่านะ2คนข่าากาใหม่2คนต่อปีและส่งสมาชิกเข้ารีละกวั่างประเทศปีละ2คน จัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบสุมชนทให้เป็นปะบบชุมชนทุนเดียนการจัดรวมมีการแบ่งสองปีเจ็ดปีขอภาพสีแดงและเฉือนต้นแบบพัฒนาเจ็ดปีไม่ปลอดภัยค่ะระยะสีภูมิใจมากเลยค่ะขอสนองค่ะ